อุ้ยอุ้ยว้าว
บรรยากาศ feel ดีมากๆ ให้ความแบบเป็นสวนหลังบ้าน ผมกินมาสองร้านเนี่ย มีความสุขมาก
เออ
แต่ว่า
ทำไม มันยังไม่ฟู
มันเหมือน มันยังไม่ฟูเหมือนมันขาดอะไรไปอ่ะพี่
อ้าวถ้า
อยากกินของหวานอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นนะฮะ Ing Craft Toast Cafe and Backyard รออยู่ตรงนี้ข้างในมีของหวานให้กินเพียบเลยตามมาฮะ
เข้ามาอยู่ในร้านอิงเรียบร้อย
ถูกต้องฮะร้านอิงคาเฟ่เรียกสั้นๆร้านติดกันเลยเป็นบรรยากาศที่มีความเป็นคาเฟ่ที่อยู่ตามชานเมืองเชียงใหม่ด้วย
การที่แบบเราได้แบบมานั่งกินอ่าเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานเป็น
อ่า
toast หรือเป็นของหวานไอศครีมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
คือมันให้ feel แบบว่าเอ้ยเรื่อยๆไม่จำเป็นต้องนั่งในห้องแอร์ก็ได้คุณจะนั่งข้างนอกรับลมก็ได้
ใช่ เออ ถ้าอย่างนั้นเรา refreshing กันดีกว่าด้วย
ครับ
Waking Yuzu กาแฟผสมโซดาใส่ยูสุและก็
ลิ้นจี่ rose tea ครับ
โอ้โห
เขาให้ลิ้นจี่มาเป็นลูกเลยเนี่ยเห็นปะ
เออ
สดชื่นมากกินลิ้นจี่ต่อเลย
อ่ะ เอออืม
โอ้ย คือตัวลิ้นจี่เขามีความหวาน
อ๋อ ลองดูสิ
อืม อืมสดชื่นอ่ะ
สดชื่นอ่ะอ่ะตามผมบ้างนี่กาแฟยูสุนะฮะ นี่ แบบ
โอ้ยเลยเหรอ
เพิ่มเพิ่มพลังเขาหน่อยเติมคาเฟอีนผสมกับความเปรี้ยวยูสุเออ
อ่า ครับผมรับรองคืนนี้อยู่เท่าเดิมตีสี่
ถูกต้องตีสี่แล้วค่อยว่ากัน
อ่า
นะฮะสดชื่นเต็มตาเรามากินของหวานกันบ้างดีกว่าเริ่มต้นที่ toast เลยกับ Tummy Friendly Toast โอ้ชื่อน่ารักนะ
ชื่อน่ารักอ่า
อุ้ยมันชุ่มเนยมากนะดูดิเริ่มมี texture ในการเคี้ยวสักหน่อย ไอศครีมเขามีความหนืดด้วยนะเห็นไหมอืม อืมเฮ้ยเป็น texture ที่กินกับขนมปังเขาดีอะไอศครีมรสวานิลาแต่ว่า texture เนี่ยคือ ไม่ค่อยได้เจอแบบนี้ที่กินกับ toast นะแล้วตัว toast ก็คือกรอบนอกนุ่มในขนมปังนี่คือเบามากชุ่มเนยมาก
อืม อืมเฮ้ย
หอมอุ่นเฮ้ยแล้วไม่มีมีความโบ้ด้วยทุกอย่างก็ออกมาเป็น friendly toast ได้ดีมากนะฮะ
ผมชอบความที่เขาแบบว่าใส่น้ำผึ้งมาด้วย
อืม
มันทำให้แบบว่า toast ชิ้นเนี้ยกลิ่นน้ำผึ้งหอมแล้วก็แบบว่ากินเพลิน
อืม ชอบชอบไอศครีมของที่นี่นะ
อืม
เอ้ยดีอ่ะไอศครีมเขาหอมหอมวานิลามากเลยนะ
ใช่ครับผม
เออหืม Super Toast ไอศครีมไปแล้วดีมากเลยนะเขาให้สตรอเบอรี่ให้เบอร์รี่มาให้กล้วยมาด้วย ต่อมานะฮะเป็น chewy choco cream นะครับผม น่ากินมาก
ไม่น่ากินเยอะเลย
เออ
เฮ้ยนะ
อันนี้คือเป็นเอ่อเหมือนนูเทลล่านูเทลล่ากับขนมปังนะฮะแล้วก็กล้วยคือให้มาจัดเต็มหน้าข้างบนเนี่ยเป็นน้ำตาลที่แบบว่าเขา
ใช่
burn กล้วยเมื่อกี้คือดีมาก
ครับผม
คือเป็นอะไรที่ค่อนข้าง basic นะ แต่ว่าพอมันเป็นแบบน้ำตาลกับกล้วยแล้วเขา burn มาเนี่ย มันดีมากเลยอะเอาจริง
ใช่
ดีไหมไป
โห
โหมีอะไรบ้างเนี่ยทำไมมันอร่อยจัง คือตัวขนมปังเนี่ยดีมาก
อ่า
น่าจะเอาไปย่างกับเนยด้วย
ครับผม
เออ มีรสชาติของเนย มีรสชาติของนูเทลล่าผสมกับขนมปัง
ใช่
รวมกันสามอย่างอร่อยมาก
ปกตินูเทลล่าเนี่ยเขาจะมีความแบบว่าช็อกโกแลตหวานแต่นี้มีความเข้มขึ้นมานิดนึง
เออ อ๋ออันนี้เข้มเข้มกว่าทั่วไป
นี่ครับกินรวมมิตร
อ่ะลองดูฮะ นุ่มละมุน อันนี้คือเพิ่มความ boy boy ขึ้นมานิดนึง อันนี้แบบรสชาติแบบน่ารักน่ารักหวานหวาน
หืม เออเหมือนเจอแบบสาวที่ถูกใจเลย
เอ้ยอร่อยมาก
ถูกต้อง
ไปต่อฮะกับ Juicy Plantation ที่นี่นะ มี toast ทั้งแบบคาวและแบบหวาน อันนี้ก็เป็นแบบของหวานที่เรากินไปเมื่อสักครู่นะ
อ่า
อันนี้ก็เป็นของหวานเหมือนกัน แต่นี่มีของคาวรออยู่
ใช่ ใช่
เออ อันนี้ก็เป็นครีมสดเหมือนกันนะฮะ กินกับผลไม้กับ toast ลองดู มีกีวี มีสตรอเบอรี่ มีเบอร์รี่ แล้วก็มีส้มซันคิส เอออ้าวว้าว โอ้โห
ว้าวโอ้โห
เอาแล้วคุณผู้ชม
เอาแล้ว
อ่าฮะ นี่นะ โอ้โห บอกเลยว่าน่ารักประเจประทุนมาก ๆ ดูสิ วิวดูสิ
ใช่พี่อย่างนั้นแหละ
ครีมสดดีมาก ผมว่ามันเป็นตัวที่ชูได้ดีมากเลยนะ
อืมเป็นรสชาติที่แตกต่างจากสองอันนี้
อ๋อใช่
เขามีความละมุนของครีมสดก็จริงแต่ว่าเราได้ความสดชื่นจากผลไม้ความ fruity อ่ะพี่
เออ อืม ดีแล้วบรรยากาศก็ดีชอบมากเลยแบบเนี้ย
อืมของหวานของเขาอ่ะ
อืม
เป็นสไตล์ที่แบบไม่ได้หวานตะโกนอ่ะ
เออ
เป็น feel แบบว่าโอ้
หวานชื่นใจ
โห แบบอืมอะไรอย่างเงี้ยเป็น feel
หวานชื่นใจแบบเหมือนได้อยู่บ้าน เอาละไปของคาวกันบ้างดีกว่านี่
ครับผม
grilled cheese pizza เฮ้ย
โอ้โห
อุ้ยเฮ้ย
หนักมาก
เฮ้ยทั้งคู่แล้วกันมาไปสามสองหนึ่ง
อืม
อร่อยมาก
อืม
เฮ้ย ข้าวหวานก็ทำได้หมดนะ
เฮ้ย feel ดีมากเลยอ่ะ
อืม
ทำเป็นเล่นไปนะ
เออ เป็นพิซซ่าที่แบบจุยซี่มาก
อืม
แล้วก็นี่ขนมปังหนาๆเนี่ย คือหนาตรงขอบ แต่ข้างในเนี่ยเขาก็คือเป็นแป้ง toast ที่บางด้านล่าง
ใช่
แล้วข้างในนี่ก็เต็มไปด้วย โอ้โห
ตัวอ่าตัว
ตัวเนื้อเนื้อ ตัวชีสนะฮะวัตถุดิบ
ใช่ วัตถุดิบ
เออ อยู่ตรงกลางข้างในแน่นมากแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
แล้ว แล้วตัว ขนมปังนี้อย่าดูถูกนะ ไม่ธรรมดานะ
อ๋อ
ขนมปังเขานุ่มมากนะ
อืม
ผมรู้สึกว่าตัวหน้าพิซซ่าเขาอะ
อ่า
ทำให้เข้ากันกับตัวขนมปังมาก
เฮ้ยแจ๋วว่ะ
ใช่
เฮ้ยถ้ามาที่นี่ก็คือทั้งคาวทั้งหวานก็ได้เหมือนกันกินของคาวไปแล้วเดี๋ยวเราตบท้ายด้วยสลัดแบบเบาๆซีซ่าสลัดนะฮะปิดท้าย
ครับผม ผมว่าไม่เบานะ
ซีซ่าสลัดที่เป็นแบบ toast ลองดูฮะ
งับ
มาบอืม
เราหั่นแบบคนละครึ่งทางไหม
อือคนละครึ่งทางเลย
ผมว่าเราต้องใส่น้ำสลัดเพิ่มนะพี่บอสนะ
ใช่ ไม่พอไม่พอโอ้ยน่ารักจังชอบจังเลยช้อนเล็กๆ
โอ้เจ๋งมากนายใหญ่ ผมนับถือพี่จริงๆจากใจน้องคนหนึ่งในวงการบันเทิง
น้ำสลัดอร่อยมาก
ครับผม
แล้วก็คือบอกเลยว่าผักเนี่ยตั้งแต่ที่ร้านต๋องเต็มโต๊ะแล้วนะจนมาถึงที่เนี่ยผักสดมากมีนี่ด้วย crispy bacon นะฮะ
โห อร่อยมากเลยอ่ะ
แต่ที่ชอบมากๆเลยนะนี่นะ Fairy Toast ของเรา
ครับผม
อร่อยมากตามรอยมาตามเราได้นะฮะที่ร้าน Ing Craft Toast Cafe and Backyard นะฮะร้านเปิดทุกวัน
ครับผม
ไม่หยุดเลยนะเปิด
ครับ
สิบโมงจนถึง หกโมงเย็นนะฮะ
ครับผม แต่ช้าก่อนคุณผู้ชม
ทำไม
ผมจะบอกอะไรให้ เพียงบอกว่ามาจากรายการกินไหนไปด้วยกันนะผมรับส่วนลดทันที
เฮ้ย
สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งร้านต๋องเต็มโต๊ะ แล้วก็ Ing Craft Toast Cafe and Backyard
เกมไม่ต้องเล่น
ไม่ต้องเล่นเลย
ไม่ต้องเล่นเกม
คือเธอ
ไม่ต้องถ่ายรูปลงโพสต์
คือเธอก็มาสิอ่า
เฟซบุ๊ก เธอก็มาสิเธอก็เข้ามาเลย
เออ เออ
กาแฟกินไหนไปด้วยกันครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เอาไปเลยโอ้โห
อ่า
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ